สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวรูบิกสามลูกเลยนะครับ ซื้อมาสดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะรีวิวลูกไหนแรกกันก่อน อันแรกนะครับ เออต้องอันนี้ครับ ต้องห้าถึงห้าถึงยี่สิบถึงอันไหนก่อน คนนั้นได้รีวิวก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อ่าแสดงว่าเอานี้ออกก่อนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเหลือแต่กล่องนี้ต่องกล่องนี้นะครับ โอเคมาดูกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้นะครับเขาเขียนคำว่า Square One นะครับ นั่นแหละคือชื่อของรูบิกนะครับนี่นะครับ ข้างกล่องครับ Square One นะข้างในนี้มันก็เลยจะเป็นภาษาจีนแล้วก็วันผลิตนะครับ นะ โอเคมาดูข้างในกันดีกว่า ข้างในนี้นะครับก็จะมีเครื่องมือนะครับ เอ้ยคู่มือครับผม เดี๋ยวสิ มีไหม อ่ะไม่ต้องสนใจคู่มือ อ่ะมาดูตัวลูกกันก่อนนะครับดีนะครับหน้า หน้า น่ารักมากครับ เออวิธีการบิดเนี่ยเนี่ยครับบิดบิดขึ้นได้ แล้วก็บิดเข้าบนได้ นะ เอา อ่ะ อันนี้ก็ดีมากครับผมมันลื่นมากครับ เสียงก็จะออกกรอบๆนะครับ เสียงก็จะออก ออกกรอบๆนะครับเดี๋ยวไปดูข้างกล่องนี้ว่ามันเป็นรุ่นอะไร อ่านไม่ออก โอเคนะครับตัวลูกนะครับก็ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้กลับมาก่อน แก้กลับมาแป๊บนึง อ่ะได้แล้วนะครับ ก็ กรอบๆครับผม นะโอเคนะครับลูกนี้ผ่านไปนะครับ อ้าวกลับมากับสองลูกอย่างนี้นะ ทุกคนอาจจะรู้เลยนะครับว่ากล่องใหญ่นี้นะครับอาจจะรู้เลยนะครับว่ามันคือรูบิกมิกามิงนะครับนั่นแสดงว่าเราจะรีวิวมิกามิงก่อนเอาอันนี้ออก นะอ่ะโอเคนะครับดูกันนะครับ นี่คือมิกามิงนะครับโอ้โห กล่องมาซัก มาซะเยืองเชียวนะนี่นะครับมีคนนะครับ แล้วก็นี่นะครับมี คิว อาร์ code ให้ทุกคนดูนะครับอ่ะมาดูข้างในกล่องดีกว่า ข้างในมันก็เลยจะมีตัวลูกนะครับ โอ้ย ขาตั้งกล้องพังนะ ขาตั้งกล้องพังก็ขออภัยด้วย นะครับ อ่ะ นี่นะคะ มีตัวลูก แล้วข้างในก็มีคู่มือนะครับ คู่มือวิธีการเล่นนะ แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ผม รู้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้เลยนะครับว่าการวิธีการเล่นเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับ ก็ ก็สถิติโลกอะเขาใช้เวลาแค่ ยี่สิบเจ็ด วินาทีเองครับสถิติโลก ส่วนสถิติประเทศไทยก็ สี่สิบสาม วินาทีนี่เองครับผม ก็ นิดเดียว นะครับ นิดเดียวนะ อ่ะ มาดูคู่มือกันก่อนเลย <laughs> เออ คู่มือ อ่ะ มัน มาดูเฉดสีกัน เอ้ย มันดูเฉด เฉดสีไม่ได้ โอเค เราจะลองบิดกันนะครับ โอ้ โว้ โอ้ บิดลื่นมากครับผม บิดลื่นมากครับ ข้อเสียก็คือมันติดขัดนี่เองครับผม ก็อันนี้เป็นสีสติกเกอร์เลดนะครับ อ่ะ โอเคนะ โอเคนะครับ ถือว่าลูกนี้เป็นลูกที่ดีมากๆเลยนะครับ อ้อ ลืมอีกอย่างหนึ่งครับ ก็ ลืม cutting ครับผม cutting cutting อ่ะ มาดูกันก่อนสี อันนี้ อันนี้บิดไม่ได้ครับ สี่สิบห้าองศาดู อ่า ได้นะครับ reverse reverse <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ โอ้ โชคร้ายไป อ่ะ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้นะครับ ทุกคน อ่ะ โอเคนะคะ มาดูต่อไปนะครับ อ่ะ ลูกนี้ผ่านไปนะครับ ลูกสุดท้ายนะครับ ทุกคนอาจจะรู้เลยนะครับ ว่ามันคืออะไร เฉลยนะครับ มันคือรูบิกเกียร์คิวนะครับ ก็มาดูข้างในกันก่อนเลย นี่ นี่นะครับ อันนี้คือ รูปร่างต่างๆของเกียร์คิวนะครับ เมื่อแกะออกมาน่ะนะครับ ก็จะเหมือนชิ้นส่วนสามคูณสามนะครับ แต่แค่มันแตกต่างจนมัน ตรงมันมีกลไกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาสามคูณสามมาให้นะ เอาสามคูณสามมาก่อน อ่ะ นี่นะครับสามคูณสามครับ อันนี้คือสามคูณสามปกติใช่ไหมครับ เวลาแกะเนี่ย วิธีการแกะก็คือหันทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาดึงแบบนี้ครับ แล้วก็เอา เอานิ้วโป้งแหย่ แล้วก็ตัวเนี้ยค่อยๆแหวกเข้าไป อ่า เนี่ยออกแล้วนะครับ วิธีใส่ก็ใส่แบบนี้ครับผม ก็ดี โอ้ย อ่ะ คราวนี้มาดูรูบิกนี้ อ่ะ แกะออกมาเลยนะครับ อ่าโอ้ โอ้โอ้สีสวยมากนะครับ เทลงมาเลย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลง อ่ะโอเคนะคะมาดูในตัวลูกนะครับ ตัวลูกเนี่ยมันจะมีกลไกตัวนี้ใช่ไหมครับพอเวลาเราบิดตรงเนี้ยปุ๊บใช่ไหมครับตรงเนี้ยกลไกมันจะทำงานทันทีนะครับนี่สังเกตตรงชิ้นมุมนะคะมันจะมีแบบ ตัวนี้นะครับอ่ะบิดลงก่อนมันต้องบิดกี่ทีเลยเรามาดูกันก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เราจะทำเฉดเฉดสีนะครับสี่ ห้า หก โอ้หกครั้งเลยนะครับเรามาดูเฉดสีสามคูณสามก่อนเผื่อใครอาจจะไม่รู้นะครับ อ่านี้นะครับคือเฉดสีสามคูณสามนะเดี๋ยวมาดูตรงเกียร์คิ้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกอ่านี่นะครับเฉดสีก็ออกมาสวยมากๆเลยนะครับ เฉดสีก็ออกมาสวยจริงๆครับผมนะ โอเคเดี๋ยวจะมาแก้กันดีกว่าครับแต่ตอนนี้มันยังไม่แก้ออกมานะครับเหลือแบบนี้ครับเหลือจะ เวทมนต์เหมือนเดิมครับผม พลังเสกเวทมนต์เออเน่ติ้ง <laughs> โอเคแก้กลับมาแล้วนะครับ โอเคสามคูณสามไปแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับข้างในเนี่ยก็สวยมากๆครับผม อันนี้ cutting ไม่ได้นะครับ cutting ไม่ได้ นะ ก็ถือว่ามันเป็นรูบิกที่ดีนะครับก็แบบมันเป็นรูบิกที่แปลกๆอะครับทุกคน อ่ะบิดเข้าไปนะครับเดี๋ยว ริวเจอท่าหนึ่งครับริวอยากลองท่านี้ไงครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ถ้าทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคอยดู อ๋อก็เต็มนะครับก็เต็มนี่แหละครับไม่มีอะไรครับ นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จบไปแล้วนะครับในการรีวิวรูบิกใหม่สามลูกนี้นะครับโอเคนะครับผมตัวผมเนี่ยชอบทั้งหมดเลยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับชอบรูบิกสามลูกเลยนะครับเพราะว่ามันดีมากครับอันนี้อันนี้คือแปลกสุดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็แปลกตามไปครับผม เดี๋ยวทำลายแปลกๆนี่นะครับ อ่ะนะครับแล้วมีก็มีก็แบบ ลื่นครับผมชอบมันตรงมันลื่นนะครับ cutting ก็ดีครับผมแต่ cutting ขึ้นไม่ได้อย่างเดียวข้อเสียเนี่ยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ